สวัสดีค่ะ
ฮาเร
วันนี้เราก็มาทำธุระที่สกลนะคะ แล้วขากลับเราก็แวะซื้อพิซซ่ากลับไปทานที่บ้านนะคะ วันนี้พี่การก็ จัดไปโดย หอมทอดใช่ไหม ชิ้นโตๆเลยนะคะ
กรอบ
กรอบๆอร่อยๆ แล้วก็มีพิซซ่า2ถาดกลับไปให้ยายเซนกับโตโน่ที่บ้านนะคะ ผลขับของเราก็คนสวยอยู่ตามเคยนะคะ ขับไปค่ะไม่ต้องดูทางค่ะ แสนอร่อยนะคะ วันนี้เราก็จะ ชิมไประหว่างทางนะคะ หน้านี้หน้าอะไรเนี่ย แสนอร่อยนะคะ
นี่วันหยุดของครอบครัว
ครอบครัวนะคะเราก็จะ กลับบ้านไปพร้อมกัน พร้อมกับ รับประทานของเบาๆนะคะ
หอมโต๊ะ
ก็จะมีการป้อนกันนะคะสองพี่น้องนะคะ
เอาบอกให้เอาอันนี้นะ
แฝดนะคะ แฝดสยาม <laughs> เป็นแฝดสยามกันและกันนะคะ
สยามหรือสยอง
แฝดสยอง
สยอง
ชมนะคะ เราอยู่ข้างหลังก็จะเป็นหมูแหนม <laughs> แล้วก็จะมีอันนี้นะคะ
มีไม้เซลฟี่อยู่นะ
แล้วก็จะกินพิซซ่ากันนะคะกิน
กระเป๋านะไม้เซลฟี่นะ ไม่กระเป๋าไม้เซลฟี่
น้องทัน <laughs> สวยมาก เราใส่น้ำจิ้มเลยนะคะ มา <laughs> อร่อยมากนะคะ หิวแล้ว ระหว่างทาง <laughs> คำโตๆ <laughs> นาตี้ว่ารสพิซซ่าหน้านี้อร่อยมากนะคะ หน้าอะไรนะพี่กับ
จำไม่ได้
นั่งกลับไปกินที่บ้าน <laughs> อร่อยมาก กินทางนู้น ตอนนี้เราก็ถึง สามแยกบายพาสนะคะ ที่จะเลี้ยวไปที่ กาฬสินธุ์นะคะ อีกประมาณ39 กิโลจะถึงบ้านของเรานะคะ เผื่อถึงบ้านเราก็ย่อยอีกรอบหนึ่งเราก็กินไปเรื่อยนะคะ <laughs> กินเผื่อเพื่อนๆแล้วนะคะ ไม่ต้องหิว <laughs> ครอบครัวหันษา <laughs> หลังจากทำบุญพ่อแล้วก็เข้ามาในเมือง เพื่อสิ่งนี้ <laughs> อ๋อถึงแล้วนะคะ
เห็นก็ยืนอยู่หันก็ยืนน้ำโตแล้วเนาะ
ตอนนี้เราก็ถึงโค้งของบ้านทามไฮนะคะ ระยะทางอีกไม่ไกลก็ถึงบ้านเราแล้ว
แล้ว
อันนี้นะคะก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ของเรานะคะ
ฟาร์มม้านี่
ฟาร์มม้านะคะ อีกไม่ นานเราก็จะเป็นที่ท่องเที่ยวของเรา
เที่ยวไหน
ฟาร์มม้าไง ตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะคะ หนังตาก็อยากหย่อนแล้วนะคะ ฟาดไปคนละ2 ชิ้น
เสียงเพลง เสียงเพลงเพลงติดลิขสิทธิ์อีกอะ
ก็มีการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ ก็จะดู TikTok ไปพลางๆนะคะ ดูตัวเองนะคะ ฟ้อนงาบๆอยู่เนาะ <laughs> ดูยอดวิวก็ได้เป็นล้านเลยนะคะ ยอดวิวก็เยอะๆนะคะ
เขาให้เอาเข้าน้ำเดียวได้บ่
ดูอยู่นั่นแหละ เป็นอะไรไป ถึงโค้งนะคะ โค้งนี่สวยมากเลยนะคะ โค้งทำให้ ตอนนั้นนะคะ มันจะเป็นโค้งที่น้ำท่วมถนนขาด เมื่อปี62นะคะ นี่ก็สร้างใหม่แล้วก็ทำ เขาเรียกว่าอะไรนี่นะ ทำฝายเก็บน้ำอย่างดีนะคะ นี้เราก็ถึงบ้านหนองบ่อแล้วนะคะ ถนนเราก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เหลือเกาะกลางอย่างเดียวนะคะ ที่ จะใส่ต้นเสาไฟ